ปัจจุบันไม่ต้องเลี้ยงปลากัดในน้ำหมักแล้วเหรอ
ใช่
ค่ะ แต่มันก็แล้วแต่คนนะ ส่วนตัวชอบน้ำใสมาก แล้วชอบเห็นน้องปลากัดแบบสีชัด แล้วน้องปลากัดเขาโดดเด่นเรื่องสีอยู่แล้วว่าเราจะทิ้งได้ไง
ชัด
ระบบที่เราจัดนะคะ ก็จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะคะ โรยพื้นเป็นหินเป็นอะไรได้หมดที่เพื่อนๆชอบเนาะ แล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบจากนั้นเราใช้อควาริต้าอะไร
หลังเลย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าชอบส่วนตัวอินมากก็เลยลงคลิป ไม่จำเป็นจะต้องมีที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียเพื่อนๆก็จะสังเกตว่าในคลิปเราก็จะไม่ต้องมีเครื่องกรองมีระบบน้ำมีอะไร
เยอะ
เพราะว่าเราเลือกเป็นน้องปลากัดเลือกแบบมีที่รองพื้น เวลาน้องเขาอึน้องเขาว่ายน้ำอะไรอึมันจะอยู่ที่ซอกหิน มันก็เลยจะทำให้น้ำใสก็บวกกับเราเอาระบบอควาริต้าเนี่ยให้ไปช่วยทำงานทำให้ระบบน้ำเนี่ยใสแล้วก็ไม่เกิดแอมโมเนียที่มันเป็นอันตรายต่อน้องปลาคุณภาพน้ำเราก็จะยังดีแล้วก็สามารถเห็นน้องปลากัดในน้ำใสๆได้แล้ว
และ คุณ
เพื่อนๆอยากเห็นปลาสายพันธุ์ไหนอีกที่เป็นน้องปลากัดอะก็คอมเมนต์บอกเราได้นะ เราจัดตู้เพิ่มเราจะไปหาซื้อมา
เราจะ
เลือกที่เพื่อนๆคอมเมนต์เยอะที่สุดนั่นแหละ